ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นกับ สาม นาทีนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปดูข้อมูลของศึกลีกาสองเยอรมันนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นลีกที่ค่อนข้างเปิดตัวมานี่ค่อนข้างสลับสับสนมากเลย <laughs> จับซ้ายออกขวาจับขวาออกซ้ายนะครับสำหรับผลเมื่อวานนี้นะครับสำหรับผลเมื่อวานนี้ฟอร์ซูน่าดุเซนดอร์ฟนะครับก็แพ้ให้กับฮันโนเวอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับดุเซนดอร์ฟลำบากแล้วนะครับดูทรง แล้วก็ไอแทร็กเบลชวายครับก็สามารถเอ่อเอาชนะกอยเทอร์เฟือร์สไป สาม ประตูต่อสองนะครับดินาโมเดสเดนคือน้องใหม่ที่ก็ต้องพบเจอกับความยากลำบากแน่นอนครับ เมื่อคืนเล่นในบ้านเนี่ยก็แพ้ให้กับมักเดเบิร์กไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ แล้วก็คู่ดึกนะครับ คู่ดึกไกเซอร์สเลาเทนก็คืนฟอร์มครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะชาเก้ศูนย์สี่ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ นั่นคือผลของเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้เตะรอบ หกโมงครึ่งครับ หกโมงเย็นกับ สามสิบ นาทีนะครับทั้งสามคู่ที่เหลือนะครับคู่แรกเราไปดูกันเลยครับ วี เอฟ เอล โบคุมครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอเวอร์เบิร์ก นะครับ เอเวอร์เบิร์ก ก็ราคาเขาให้โบคุมเป็นต่อนะ ราคาค่อนข้างไหลไหลแรงพอดูนะครับ เอ่อ เปิดมาที่ประมาณปอขาว ปอลบสิบอะนะครับ แต่ว่ากดน้ำของโบคุมลงมาเหลือแค่แปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ขนาดขยับไปครึ่งลูกนะครับ ขนาดขยับไปครึ่งลูกเนี่ย ดูจากน้ำของเอเวอร์เบิร์กเนี่ยนะครับ มันน่าที่เจ้าบ้านโบคุมเนี่ยน่าจะได้ครึ่งลูกได้เต็ม แต่ก็ยังกดน้ำอีกครับ เหลือ เก้าเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงของ handicap ที่ไหลไปบวกกับน้ำที่กดหัวอยู่ตลอดเนี่ย วันนี้คิดว่าโบคุมมันมันค่อนข้างดีนะ <laughs> ค่อนข้างดีนะ ทีนี้ถ้าไปดูในในชุดของ fixed odds นะครับเอ่อชุดของ fixed odds เนี่ยมันมันตั้งแต่หน้าปอมันก็สวยนะ มันแบบเป๊ะๆตาม step ตามราคาเลยนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมันขยับขึ้นไปครึ่งลูกเนี่ย มันโอเคไหมนะครับ มันโอเคไหม มันก็ไม่โอเคแหละนะ มันก็ไม่โอเคแหละ แต่ว่ามันก็พยายามผลักผลักราคาให้โบคุ้มขึ้นไปสูงถึงครึ่งลูกนะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่โบคุ้ม หกสิบเอ็ด อยู่เอเวอร์เบิร์ก สามสิบเก้า นะครับ คือถ้าดูลักษณะการไหลผลักราคา handicap ขึ้นไปแบบนี้นะ ผมมองว่ามันมันมันพยายามจะ เอ่ ให้ให้ให้นักลงทุนมองว่ามันมัน มันค่อนข้างเหนือกว่าแหละอืมจริงๆแต่ว่า fixed odds เนี่ยดูก้ำกึ่งมากเลยนะ ดูก้ำกึ่งมากเลยทีนี้ ถ้าไปดูตารางคะแนนตอนนี้นะครับตารางคะแนนตอนนี้ต้องบอกว่า โบคุมเนี่ยอยู่รองบวยนะครับอยู่รองบวยนัดแรกเนี่ย พวกเขาออกไปโดนดามสตัดถล่มมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเอเวอร์เบิร์กนะครับ เอ่อเอเวอร์เบิร์กเนี่ยนัดแรกชนะนะเออนัดแรกชนะ พวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะเนินแบกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ทีมหนึ่งออกสตาร์ทได้ย่ำแย่นะครับในขณะที่อีกทีมหนึ่งเนี่ยออกสตาร์ทได้สวยหรูนะครับ แต่ว่าวันนี้โบคุมมีโอกาสกลับมาแก้มือในบ้านนะครับกลับมาแก้มือในบ้านแล้วราคาเนี่ย เหมือนเปิดมาให้ นักลงทุนเนี่ย วิ่งไปลองเอเวอร์เบิร์กยังไงไม่รู้เพราะราคามันดัน handicap สูงเกินไปนะครับเมื่อเมื่อเมื่อถ้าเราเอา handicap ครึ่งลูกมาเทียบกับ fixed odds เนี่ยมันไม่น่าไหลขึ้นมาครึ่งลูกอะ จริงๆมันน่าจะยืนที่ปอขาวปอบวกสิบ แปดต้นต้นเจ็ดปลายๆอะไรเงี้ย แต่มันดันครึ่งลูกเหมือนให้โอ้โหนักลงทุนแค่ขอเสมอก็ได้อย่างเงี้ยนะที่ชอบเอเวอร์เบิร์กอะ ผมว่าทำแม่งทำแม่งนะ เอ่อตอนแรกเหมือนว่าไม่น่าดันใช่ไหมแต่พอพอมาพิจารณาที่อันดับแล้วเนี่ย ผมมองว่าวันนี้โบคุมมันมันน่าจะเน้นนะมันน่าจะเอานะเดี๋ยวไปดู สถิติก่อนนะ คู่นี้เคยเจอกัน ครั้งเดียวในฟุตบอลถ้วยเนาะ โบคุมก็บุกไปเอาชนะเอเวอร์เบิร์กได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยคือผลงานที่มีตอนนี้นะครับ จริงๆถ้าดูในเรื่องของราคาเนี่ย ผมว่ามันกล้าดันให้ไปถึงครึ่งลูก แล้วน้ำ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เนี่ยผมว่า มันน่ากัดฟันอยู่โบคุมนะครับเพียงแต่ว่า เราเลือกไปที่ปอบวกสิบดีกว่านะเราเลือกไปที่ปอปอแปดหนึ่งอ่ะ ผมว่าโบคุมด้วยราคาแบบนี้ น่าจะสู้ไหวและมีโอกาสเอาชนะได้มากกว่านะอืมผมว่า โบคุมน่าจะดีกว่าเอเวอร์เบิร์กวันนี้ อ่าอย่างน้อยก็ถ้าไม่ชนะผมก็ว่าก็ก็โดนหูแหว่งเท่านั้นอ่ะไม่ไม่น่าถึงแพ้นะโบคุมนะครับ อืม อ่ะคู่แรกนะ คู่สองในเวลาเดียวกัน หกโมงครึ่งนะครับ หญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาสลูนะครับ โอ้โหราคานี่ต้องบอกว่าไปไกลเลยนะ คาคาสลูนี่ ราคาเปิดก็ร้อนแรงแล้วนะครับเปิดมาเนี่ยครึ่งลูกได้แปดก็คือครึ่งลูกบวกสิบแล้วนะครับ ก่อนที่จะขยับไปเป็นครึ่งควบลูก จริงๆมันต้องเป็นลบห้าเนี่ยแต่มันกดหัวลงอีกแล้วครับกดลงที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เลยนะครับโอ้โหราคานี่ เรียกว่าเทมาฝั่งแฮท่าอย่างเดียวเลยนะครับเปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยอยู่แฮท่าตอนนี้หกสิบเก้าอยู่คาสลูทีมเยือนเพียงสามสิบเอ็ดนะครับ เอ่อ ราคาเปิดนี่ก็สวยหรูมากครับ fixed odds เอย handicap เอยน้ำเอยเนี่ย สวยหมดเลยนะ <laughs> ถ้าดูจากราคาเปิดแรกครึ่งลูกครึ่งลูกบวกสิบแล้วดูดูเทียบกับ fixed odds เนี่ยเหมือนเขามองว่าแฮท่ามันเหนือกว่าเยอะนะครับ แล้วทีเนี้ย มันขยับราคาขึ้นไปอีกเป็นครึ่งควบลูกกดน้ำอีกนะครับ เอ่อแล้วก็ ลักษณะของ fixed odds อ่ะ มันมันมันยังไม่ได้เหนือขนาดนั้นนะครับมันคือมันจะถล่มเนี่ยผมผมมองจาก fixed odds มันมันน่าจะยากอยู่หน่อยนะ แต่ว่ามันเหมือนการันตีอะว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินน่าจะเอาชนะคาสลูได้นะครับ เอ่อดูแล้วมัน ราคาแบบนี้นะครับ ขอไปดูเดี๋ยว ตารางอันดับนิดหนึ่งนะครับ เอ่อแฮร์ธ่าเบอร์ลินนัดแรกเนี่ยแพ้นะ อ่าพวกเขาเนี่ย บุกไปแพ้ให้กับชาวเก้ในนัดเปิด ฤดูกาลเลยอ่ะในนัดแรกของอ่าลีกาสองเยอรมันเลยนะครับนัดเตะนัดแรกเลยก็บุกไปแพ้ให้กับ ชาเก้หนึ่งประตูต่อสองนะครับตอนนี้พวกเขายังไม่มีแต้มครับอยู่ที่อันดับที่สิบสี่นะครับ ในขณะที่คาสลูนะครับคาสลูเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นัดแรกพวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าเปิดบ้านเอาชนะพูเมนมูนสเตอร์ไปสามประตูต่อสองนะครับก็เรียกได้ว่าเกมลุกก็ใช้ได้เลยนะครับ วันนี้แฮท่าได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับหลังจากออกไปพ่ายในเกมเยือนเกมแรกมานะครับ อืมดูจากราคาเลยอะนะ มันมันมันมาแฮท่าจริงนะเออมันมาแฮท่าจริงนะ ทีนี้ถ้าไปดูสถิติการเจอกันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าเจอกันเนี่ย ที่บ้านของแฮท่านะครับ ในลีกาสองเนี่ยเตะสามครั้งแล้วก็ในบุนเดสลีกาอีกสองครั้งทั้งหมดห้าเกมนะ ที่แฮท่าเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับคาสลูเนี่ย ปรากฏว่าแฮท่าเนี่ยเอาชนะไปได้สี่เกมเสมอเกมหนึ่งยังไม่เคยแพ้นะครับ ที่สำคัญลูกยิงเนี่ย ถล่มทลายครับเฉลี่ยห้านัดเนี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วยิงคาสลูนัดละสามประตูอ่ะพูดง่ายๆครับ มันมีชนะ สามหนึ่ง ชนะ สามหนึ่ง ชนะ สี่ศูนย์ ชนะ สี่ศูนย์ แล้วก็เสมอ สองสอง อ่ะนะครับ โอ้โหถือว่า คาสลูนี่สู้ไม่ได้เลยนะตามสถิติตามราคาแล้วก็ วันนี้ดูเหมือนว่าแฮท่ามันน่าจะเน้นมากนะครับบอลที่แพ้นัดแรกในเกมเยือนแล้วกลับมาสตาร์ทในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเนี่ย ผมว่ายังไงมันก็มีลูกฮึดอ่ะ อืม ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า ตรรกะนี้มันจะค่อนข้างยังใช้ กระท่อนกระแท่นในในในที่ผ่านมานะแต่ผมก็ยังเชื่อแบบนี้นะครับ ผมว่าวันนี้แฮท่าน่าจะเอาชนะคาสลูไปได้นะครับ ผมว่าแฮท่าน่าจะเอาชนะไปได้นะครับคู่นี้ขอเลือกอยู่ที่แฮท่าเบอร์ลินนะครับ อ่าขอวัดไปที่ครึ่งลูกแปดสามเลยเพราะมองว่า น่าจะเฉือนชนะนะครับน่าจะเฉือนชนะ ส่วนท่านไหนจะเซฟไปอีกนะครับปหกสามก็ไม่ขี้เหร่นะครับแต่มองว่าวันนี้แฮท่าเบอร์ลินมีแต้มนะครับมีแต้มนะ คู่ที่สามคู่สุดท้ายครับรอบหกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับ โฮสไตคิวจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่อาร์เบเนียบิลิเฟลนะครับ ราคาเนี่ยแปลกๆอืมราคาเนี่ยแปลกๆนะครับเพราะว่า โฮสไตคิวต่อแค่หน้าปอเท่านั้นเองแถมปอเนี่ย น้ำไม่ค่อยดี <laughs> เอาตรงๆน้ำเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับน้ำไม่ค่อยดีแล้วสังเกตดูนะ สังเกตเนี่ยน้ำเนี่ยเขาไปกดทางฝั่งบิลิเฟลนะครับ จริงๆเนี่ยโฮสไตคิวเนี่ยมันต่อที่เนี่ยไหมปอแปดสองใช่ไหม ถ้าปอแปดสองเนี่ยลองลองอาร์เบเนียบิลิเฟลมันสมควรจะได้เต็มเขากดน้ำเหลือแค่เก้าเจ็ดใช่ไหม ทีนี้ มันจะขยับไปเป็นปอปอลบสิบแล้วก็ยังกดน้ำของอาร์เบเนียบิลิเฟลอยู่ดีนะครับ ดูแล้วโอ้โห โฮสไตคิวมีปัญหานะเกมนี้นะครับ โฮสไตคิวมีปัญหานะ rate ก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งด้วยครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้อยู่โฮสไตคิวเจ้าบ้านสี่สิบสามอยู่บิลิเฟลห้าสิบเจ็ดนะครับ ถ้าเราไปดูที่ตารางคะแนนเนี่ย ไปดูที่ตารางคะแนนนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าโฮสไตคิวเนี่ยนัดแรกก็แพ้นะครับนัดแรกแพ้นะครับ บุกไปแพ้บาพาเดอร์บอลไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในขณะที่อาร์เบเนียบิลิเฟล เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อาร์เบเนียบิลิเฟลนัดแรกเนี่ยพวกเขาเอาชนะได้ครับไล่ถล่ม ดุสเซนดอร์ฟนะครับไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหเรียกว่าระเบิดระเบ้อมากนะครับระเบิดระเบ้อมาก วันนี้ถ้า สามารถยืนฟอร์มใกล้ๆเดิมได้เนี่ยบุกมาเก็บแต้มโฮสไตคิวได้เนี่ยอย่างน้อยๆพวกเขาเนี่ยก็ยังเกาะในกลุ่มบนแหละครับนะ ราคาเนี่ย แม่จะถามว่าแปลกไหม <coughs> จะไปมองว่าโฮสไตคิวมันมีชื่อชั้นที่เหนือกว่าก็ไม่ใช่นะ แล้วฟอร์มที่สตาร์ทนัดแรกบิลิเฟลมันค่อนข้างค่อนข้างดีแต่กับราคาวันนี้ โฮสไตคิวมันมันมันยืนหน้าปอนะครับมันยืนหน้าปอ อืม ดูจากราคาแบบเนี้ย ถ้าดูจากราคาแบบเนี้ยนะครับ ผมมองว่า นักลงทุนน่าจะอยู่ บีลีเฟล ถ้าดูแบบนี้นะ ไม่ว่าบ้านเราไม่ว่าต่างประเทศก็แล้วแต่ เพราะว่าฟอร์มไอ้บีลีเฟลนัดแรกมันดี แล้วไม่ใช่ดีธรรมดาด้วยมันไล่ถล่มด้วยนะครับ แล้วทีมที่โดนน่ะ มันมันก็ไม่ใช่ทีมไก่กาอาราเล่นะครับ เออ อ่า ราคามันกล้าออกสวนกระแสแบบนี้ ถ้าถามผมนะ ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นราคาแปลกเนี่ย มัน มันสมควรว่าโฮไซคิวมันจะไม่น่าแพ้ เออ มันไม่น่าแพ้ แล้วมันต่อหน้าปอนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะกดน้ำอาบิเลียบิลิเฟลแค่ไหนนะครับ เอ่อ แต่ก็ยังมองว่าโฮไซคิว ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยนะครับ มันน่าจะ มันน่าจะมีแต้มอ่ะ คือ เสี่ยงหูแหว่งไหม หรือมีโอกาสที่จะหักปากกาเอาชนะน้องใหม่ได้นะครับ อืม คู่นี้ผมเลือกเจ้าบ้านแล้วกัน ผมเลือกโฮไซคิวอ่ะ ผมเลือกต่อปอที่ปอเก้าสี่อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะ เอ่อ ดูแล้วตามราคามันสมควรไปบีลีเฟลอ่ะ แต่ว่าผมว่ามัน มันหักมุกไหม <laughs> เอาอีกแล้วนะ <laughs> อยู่โฮไซคิวครับ ปอเก้าสี่นะครับ ปอเก้าสี่แล้วกันนะครับ แล้วก็คิดเหมือนคิดต่างก็ว่ากันไปนะครับ คุยกันได้นะครับ อ่า เพราะงั้นเนี่ย เอ่อ ค่ำคืนวันนี้นะครับ หกโมงครึ่งยังไม่ค่ำนะครับ ก็ เย็นๆนะครับ ก็ ผมอยู่เจ้าบ้านหมดเลยนะครับ อยู่เจ้าบ้านบอลต่อทั้งสามคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่วีเวลโบคุมนะครับ ปอแปดหนึ่ง อยู่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครึ่งแปดสามนะครับ แล้วก็อยู่โฮสไตล์คิวที่ปอลบสิบเก้าสี่นะครับ ยังไงก็ ฟังหูไว้หูนะครับ เอาที่เพื่อนๆสบายใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากรบกวนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กระดิ่งกดสั่นนะครับ เพราะว่าคลิปเชื่อได้ว่าฤดูกาลนี้ผมจะขยัน <laughs> ผมจะขยันเป็นพิเศษ พยายามจะลงข้อมูลให้เพื่อนๆได้ มีข้อมูลไว้ตัดสินใจนะครับ อ่า ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันกดกระดิ่งสั่นด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับ ฤดูกาลใหม่เปิดแล้วนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อช่วยเหลือกันเพื่อรับทัศนะรายเดือนได้นะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้ วันนี้ วันนี้ยังมีฟุตบอลอังกฤษสองคู่นะครับ คู่แรกเป็น โหมโรงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ เป็น ศึก Charity Shield ใช่ไหมเออ เดี๋ยวเราว่าจะวิเคราะห์ให้นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็น เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษดูว่าเลสเตอร์จะกลับมาได้ไหมเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมีคลิปสามให้นะครับยังไงก็รบกวนติดตามกันด้วยครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ